สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาศิลปศึกษา ในบทที่ 3 หัวข้อเรื่องภาพสวยงามตามจินตนาการค่ะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรสนุกๆให้นักเรียนได้ทำนะคะ พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
นักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว มาดูนะคะบทที่ 3 ภาพสวยงามตามจินตนาการนะคะ ภาพสวยงามตามจินตนาการนี้ก่อนที่เราจะวาดภาพเราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ของภาพนะคะ ก็จะมีกระดาษวาดเขียนดินสอนะคะแล้วก็สีนี้ก็จะมีหลายชนิดนะคะสีเทียนสีน้ำสีดินสอถ้าเกิดว่ามีสีเราใช้สีน้ำนะคะเราก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาอีกก็คืออาจารย์สีกับพู่กันและก็น้ำนะคะเตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ ต่อไปนะคะหลักการวาดภาพเราจำเป็นจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักการวาดภาพนะคะเพื่อจะได้ภาพที่สวยงามนะคะ1ก็จะมีการร่างภาพนะคะร่างภาพโดยใช้ดินสอนะคะ2ระบายสีให้สวยงามตามธรรมชาตินะคะ3ก็จะมีการตกแต่งภาพหลังจากเราวาดเสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งตามกรอบตามอะไรนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นภาพที่สำเร็จออกมาอย่างสวยงามนะคะทีนี้ต่อไป การจัดวางภาพนะคะการที่เราจะวาดภาพต่างๆนะคะมันจะมีกรอบแนวตั้งแนวนอนนะคะสมมุติเราวาดใส่กระดาษ A4 มันก็จะบางคนจะวาดในแนวตั้งบางคนจะวาดในแนวนอนอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะวาดภาพอะไรนะคะ เราจะต้องมีหัวข้อเรื่องนะคะกำหนดหัวข้อเรื่องที่เราจะวาดก็อย่างเช่นเราจะวาดภาพตึกสูงๆหรือวาดยีราฟซึ่งยีราฟมันเป็นสัตว์ที่คอยาวๆนะคะ เราก็ต้องวาดภาพแนว กรอบแนวตั้งนะคะส่วนภาพกรอบในแนวนอนนั้นนะคะ มันก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆนะคะภาพท้องไร่ท้องนาภาพทะเลอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เราควรจะจัดวางภาพให้ตรงกึ่งกลางนะคะของกรอบนะคะจะทำให้ภาพที่ดูโดดเด่นขึ้นนะคะ แล้วต่อไปครูก็จะให้งานนักเรียนนะคะกิจกรรม นะคะกิจกรรมในหน้า 66 67 นะคะนักเรียนจะต้องไปวาดภาพนะคะวาดภาพธรรมชาติลงในกรอบแนวตั้งกับแนวนอนแล้วแต่นักเรียนจะวาด นะคะวาดภาพอะไรก็ได้นะคะ1ภาพในกรอบแนวนอนแล้วก็อีก1ภาพในกรอบแนวตั้งในหนังสือนักเรียนเลยถ้าเกิดว่าใครไม่มีหนังสือไม่ได้หนังสือไปก็ไม่เป็นไรนะคะให้นักเรียนทำใส่กระดาษวาดเขียนหรือกระดาษ A4 ก็ได้ค่ะ
หลังจากที่ครูได้แนะนำนะคะเกี่ยวกับขั้นตอนในการวาดภาพอะไรไปแล้ว การจัดวางภาพกรอบแนวตั้งแนวนอนนักเรียนรู้ไปแล้วนะคะหรือถ้านักเรียนไม่เข้าใจอะไรก็ไปดูในหนังสือเรียนได้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนวาดภาพ ให้สวยงามนะคะแล้วก็เก็บไว้เป็นผลงานใส่แฟ้มไว้ให้ดีๆนะคะแล้วก็มาเจอกันตอนเปิดเทอมหวังว่านักเรียนคงจะ มีความสุขกับการวาดภาพครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนบ๊ายบาย